สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาวัดปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับ บรรยากาศเก่าๆที่เคยมานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็มาคือเก่าพี่น้อง นะครับผมปู่ก็ยังอยู่ ในใจนะครับพี่น้องปู่ห้าเจ็ดแปดถึงปู่จะบ่อยู่แล้วแต่ว่าปู่ก็ยังอยู่ในใจ นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นกุฏิเก่าปู่ รถที่ปู่ใส่ก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม ตรงประชุมเพลิงปู่ก็อยู่ตรงนั้นพี่น้องหลักธาตุเห็นไหมพี่น้อง ธาตุที่เพิ่นใส่อัฐิปู่ไว้ นะครับ ปีหน้าเพิ่นจึงจะเฮ็ดสถูปจะเฮ็ดเจดีย์พี่น้องสิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีหน้านะครับเพิ่นจะเฮ็ดตรงนั้นครับเจดีย์ นะครับใส่ถาดปู นะครับบรรยากาศเก่าๆพี่น้องนะครับผม ผ้ามาคือเก่านะครับผ้ามาหาปูเนี่ยแหละครับอยู่กุฏิเก่าปูหาเจ็ดแปดพี่น้องกุฏิไม่ปูอยู่ข้างในเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม มาละกี่คิดฮอดปูเนาะพี่น้องเนาะเคยได้ยินเสียงปูเว้าเสียงดังๆ ฮ้องใส่กัน นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่ได้ยินได้ฟังแบบนั้นแล้วเพราะว่าปู อ่าบ่อยู่แล้วนะครับอ่าปูไปสู่นิพพานสู่สวรรค์แล้วท่านผู้ชม นะครับผมก็เหลือแต่ความทรงจำเหลือแต่ความคิดฮอดนะพี่น้องเนาะ มาหลักคิดฮอดปูคือเก่าท่านผู้ชม นะครับผมบรรยากาศ ภายในวัดนะพี่น้อง นั่นแหละครับปูก็อยู่ อยู่ตรงนั้นนะพี่น้อง อ่ะ เอามื้อนี้ก็มามาเยี่ยมคือเก่าเด้อปูเด้อนะครับผม เอาเข้าไปกราบนมัสการปูนะครับท่านผู้ชม นะครับผมกุฏิเก่าปูนะครับผม ปูเพิ่นก็มาอยู่นี่แหละปูที่เพิ่นมาอยู่กุฏิเก่าปูนะครับ <coughs> ปู่บึงการพี่น้อง นะครับ
เอาบ่ได้เฮ็ดอีกบ่ค่ะปู่
หืม
โอ่งน้ำมนต์
อ๋อ
กราบนมัสการครับปู
เอาเจริญพร
ครับผม อ่า เห็นเลขยังเลยปูนี่คือเห็นคักแต่ปูเนี่ย
นั่นละ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเออเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
ปู
นะ
คือเห็นคักแต่นี่คือเป็นเลขอย่างนี้เลขประจำบ่าวเฒ่าเลยดินี่
ไอ ไอเลขบ่ค่ะปู่
เออ
อ่า
บ่ได้เฮ็ดน้ำมนต์เลยเฮ็ดให้เลข
เฮ็ดไห้บ่ปู
เออเลขงวดก่อนน่ะให้เก้าศูนย์มันออกหกศูนย์แม่นบ่
เออแมนครับงวดก่อนปูให้เก้าศูนย์
ไว้งวดนี้ให้อันนี้ละ
งวดนี้ให้นี่เลยบ่ปู
เออ
มาถือใจบ่าวเฒ่าแท้ละปู
เออ
ไอไล่เลขบ่ค่ะปู่
ออกบ่ล่ะครับผม
ไอไล่
จะออกบ่ล่ะปู
ว่าสิออกอยู่นะ จานห้าเจ็ดแปดเราสิบ่ตั๋วบ่
คือมาคือบ่ <laughs> มาบอกว่าถูกหลายงวดเลยได้ปูหาเจ็ดแปดนะพี่น้องเอ
เออ เออ
<laughs> อ
คือสิออกอายุเราเพราะว่า
อืม
เลาหิ้วกบมาให้แหม
ครับ
กบห้าตัวแล้วก็เอาเงินให้ร้อยห้าสิบเอา
ครับ
ฝากเอาไปให้แม่แหน่พะนะ
อันนี้ฝันบ่ปู
อืม
ฝัน
อืม
ก็เลยไม่คือให้เลาน้อยแท้ร้อยห้าสิบนึงว่านี่ กูเที่ยเราสิให้เอาไปให้พันหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คือให้มีเท่านี้พะนะ
ครับ
เอาไปให้เลาแหน่พะนะ
ฝันมาจากไหนกับปู ฝันว่าปูหาเจ็ดแปดหิวกบมาหาโต
หิ้วกบมาห้าตัว
ครับ
หิ้วกบมาแล้วบัดนี้เอาเงินให้ร้อยห้าสิบ
ครับ
นั่นล่ะก็เขียนไว้นั่นล่ะ
อืม
ก็มีเท่านั้นล่ะ
มีเท่านี้บ่ปู
เออ เอาหางเดียวทนๆโลด
ให้พี่น้อง ครับ
เออ คันเอาหลายหางหลายมัน
อ่า
อืม
ย่อหลายหางเลยติปู
อืมอืมอืม
พี่น้องมีงวดเข่างวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาหาปูกับแวะเขามาเยี่ยมมายามปูพี่น้อง
อืม อืม
แวะพา เอฟ ซี เขามาเบิ่งบรรยากาศเก่าๆเนาะปูเนาะ
อ่า
เคยมาหาปู ตาเก่ากะธรรมากะจะได้ยินเสียงดังมาคุยอยู่กับปู
เขียนเลขปั๊บปั๊บแล้วดอกเพิ่นน่ะเออมาตัวนี้ตัวนี้
อ่าเขียนเลขให้ดีดีๆ อ่า
คิดฮอดเลาอยู่จั่งว่า
ครับอืม
อืม อยากเห็นอยู่ก็บ่เห็นเป็นตัวว่าคิดว่าสิมานั่งโคโมอยู่นี่ก็บ่เห็น
อ่า ครับ ไปหาปูเพิ่นแล้วพุ่นเด้อ
อืม
เพิ่นอยู่กุฏนั่นล่ะไปหาเพิ่นโลดพันว่าอ่าคันปูบ่อยู่ก็ถามหานี่โอ้ย
อืมอืม อืม
ไปพุ่นก็บ่อยากให้ไปดอกว่าซั่นแล้วว่า จังไดจังไปแล้วก็ว่า อืม
เลาสิห่วงเราเดะ
อืม
นี่กล่องน้อยเพิ่นเป็น
กล้องหยังล่ะปู
กล่องเลาซื้อมาไว้นั่นแหละ อืม
เออ ผมยังจำเล่าได้ปูตอนตอนฮ้อนๆไหมปู ฮ้อนบ่มีวังอยู่ เราก็ได้ซื้อไอ้
อ่างน้ำ
อ่างอ่าง
ซื้อน้ำแข็งมาแช่
อ่างยางเอออ่างยางไหมปูไอ้ที่เด็กน้อยไอ้แล้วว่าโอ้ยปูมันฮ้อนเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ปูว่าไข่เนี่ยเอาน้ำแข็งมาลงย่ามฮ้อนพอได้นั่นมาสั่น
มื้อหนึ่งเขามา
อันไหนปู
ลักแอ่งนี่ล่ะ
แอ่งนี่บ่
เออมันจ่อมุ้งลวดให้เข้าไป
เอาผู้ใดขึ้นมาสั่ง
บัดนี้เพิ่นใส่ให้ใหม่เลยเนี่ย
นั่นแท้
มุ้งลวดนี่
อืม
เอาแล้วคือได้แองกันขึ้นมาค่ะปู
ครับ
มันจกเอาแต่เงินเนาะมันเอาไปบ่หมด
อ๋อ
โอ
เอา
อันเหรียญบาทมันจ้งไว้อยู่
เอาแต่เงินใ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 นแอกในไหนี่ไป
เออ แนวอัน
อืม
บ่าวเฒ่าให้เทื่อละห้าร้อยก็ทิ่มลง
เออ ครับ
ทิ่มลงนี่ปั๊บแม่นบ่ล่ะนี่จังบ่าวเฒ่าให้เอาลงนี้
ครับอ่า ครับ อืม
บัดนี้มีคนตายไปสวดมนต์มาก็เอาใส่นี้
ครับ
โอ้
เออ
อืม
บัดนี้วันพระนี่ได้หกสิบบาทจั่งซี้ก็เอาใส่นี่สี่สิบเอาไว้ใส่ยี่สิบ
ครับ ครับ
เอาไว้นี่ไว้นี่
ครับ
เอาไว้ใต้เตียงนอนพู้นแหม
โอ้ให้เงินตัวนี้ค่ะ
เออ
เอา จังไหนคือไปขโมยไปจกเผากับไปจกเอาที่ปัว
มันไปอุ้มออกมาเลย
อุ้มออกมาเลย
มันถีบมุ้งลวดเข้าไปเนี่ย
อืม
ป๊าดบ้านนี้มันอยู่บ่ได้ดอกเขาสิมีขี้ขโมยมาลักฮอดของพระตัวนี้ว่า
เออ
แต่ว่าก็มีเสียเสียสองเที่ย
เสือสองเทีย
เออเที่ยวหนึ่งเขาไปสวดมนต์ในบ้านเกือบเสีย
ครับ
โอ้
<laughs> เกือบเหลียงสำเร็จเลยมันยังรักแหมโอ้
ครับ
ค่ะ
ยว่ะ
บานนี้ก็ใส่มุงลวดไม่แล้ว
ใส่แล้ว
เอาปูก็ต้องปิดหน้าต่างดูปูย่ำปูไปไปข้างนอกอะหน้าต่างปิดบ่ได้บ่ปู
โอ้ยเฮาก็เป็นพระเนาะคิดว่าสิบ่มีหยังนี่ล่ะ
โอ้ยนะครับอืมโจรก็ขโมยก็ได้นะครับท่านผู้ชม
บ่เหลือไว้ให้เล่นบ่ค่ะปู่
บ่เหลือ
บานนี้ก็เลยเอาไหมาไว้ข้างนอกเลยเอาบ่ต้องบ่ต้องปูว่าบ่ต้องไอ้เข้าไป
หายมาไว้เลย บ่ต้องบูมุงลวดเข้าไป
บ่ต้องเข้าไปบูมุงลวดเข้าไปอ่าเอาไหมาไว้ข้างนอกเลยบาทเนี่ยมันก็จะเปิดเบิ่งตัวปูเอ้าไหเปล่ากันดีวะ
อืม โอ้มันคนหมดแล้วใครอยู่หลวงปู่ทวดบ่เสีย
อื
อืมค่ะ
ม
หลวงปู่ทวด
งวดนี้ตัวนี้เลยบอกปู
เอาตัวนั้นเลย
หนึ่งหาศูนย์กับเก้าหาเลย
เออเขียนเลย
ปาดพี่น้องอืม
เอาตามแล้วบอกละ
อ่าเลขอยู่ไหนี่แหละพี่น้อง
นั่นนั่นมันนั่นบ่ต้องเอาหลายตัว
ฝันว่าปูหาเจ็ดแปด
เอาเงินให้ร้อยห้าสิบ
ถือกบมาจากตัวกับปู
ห้าตัว
ปูหาเจ็ดแปดถือกบมาหาตัวเอาเงินให้ปูร้อยห้าสิบ
เออ เออใช่ให้เอาเงินไปให้แม่พุ่น
เอาเอาเงินบอกปูเอาเงินไปให้โยมแม่
เออแม่เราหั่นล่ะ
อืมเอาแล้วก็ฝันแล้วฝันแม่นอยู่ที่ปูไปหาเรางวดที่แล้ว
อืม
เราฝันว่ามีแต่ผู้เฒ่าข้างบ้านบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ท่านที่เสียชีวิตเพิ่นว่า
อืม
มาขายของอยู่หน้าเฮียนเพิ่นขายปิ้งไก่
ขายปิ้งไก่เพิ่นว่า
อืม
มีอยู่สามล้านมีอยู่สามล้านขายปิ้งไก่บาทบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่หกสิบเก้าผมก็เลยตีให้เพิ่นยายแม่ผมจะตีให้สามหกเก้ากับศูนย์หกเก้าเด้อเพราะว่ามีแต่คนที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วอ่า
อืม บ่ได้ไปหาเราบ่ได้ไปเมืองเราว่าเราบ่สำบายก็บ่ได้ไป
ครับอืมเพิ่นก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลท่านผู้ชมแม่ปูหาเจ็ดแปดนะครับเอาปูบึงการเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ค่ะ
อืม
ขอเบิ่งหน่อยค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำหน่อยค่ะ โอ้
บอกโยมเพิ่นเอาซื้อมาให้
โอ้ค่ะ
โยมซื้อมาให้บ่ปู
อืม
อ่ะท่านผู้ชมคือได้มาเลขตรงใจมักเบาเท่าได้ปูสามตัวหนึ่งห้าศูนย์
เออเอาหางเดียวเลย
ตัดบ่ปู
ตัดแต่ห้าศูนย์เท่าละ
ศูนย์ห้าศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์
ตัดแตะหาศูนย์
กับเก้าห้า
อ่าผู้ใดมักหนึ่งศูนย์หนึ่งหาตัดเอา
ที่แรกว่าที่เอาเก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้ามันบัดนี้เอาหางเดียวเลย
ครับ มาหางเดียวเลย
อืม
อ่าเอานะครับจังไหนเนาะปูเนาะคือบ่ให้โชคให้หมานจักจักเทียจักรอบนะพี่น้องเนาะอืมใส่ปูผมเบิ่งน้ำเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้นี่แหละหนึ่งหาศูนย์หาศูนย์กับเก้าห้า
อืม
บ่หลายโตกับซ้ำนี่เนาะปูเนาะ
อืม
อืมนี่พี่น้องอันนี้โยมซื้อให้ได้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นว่าโยม
บอกเพิ่นเพิ่นเลยซื้อมาให้
เอ่อบอกบอกโยมโยมได้ซื้อมาให้พี่น้องนี่
อืม
ปูก็ว่านี่ละห้าศูนย์นี่ละ อืม
ที่มันโชคดีมันจะมันแม่น
อ่ามันโชคมันหมาน
ถ้าเจอเราให้โชคเราเหลือตนเฮาเนาะ
ค่ะปู่
แมนอยู่ที่ปู
เออเราว่าเฮาบ่มีปัจจัยใส่เราก็สิเหลือตนอยู่
อืม ครับ อืมทะเบียนรถปูกับบ่ออกจักเทียเก่าสองหนึ่งนี่พี่น้องอืม
ออกห้าน้อยพุ่น
<laughs> นี่ห้าศูนย์
โอ้อันนี้ล่ะเพราะว่า
ซ้ำนี่บ่ปู
เออ
ซ้ำนี่
อันนี้เทิงได้ขี่รถเมล์นำ
จังไหนคือว่าได้ขี่รถเมล์ปู
โอ้รถเมล์สายมหารังสิตนี่มันสายสามเก้าหรือสามหรือมัน
ยังจำได้อยู่บ่ปูผมเลยจำบ่ได้เลยซุมื้อนี่
ห้าเก้า โอ้ยขี่มาจากสนามหลวงเนาะ
<laughs> ไปแต่สมัยใดปูแต่สมัย
สองพันห้าร้อยสามสิบ
ป้าด
สมัยไปดังๆอยู่แถวสะพานใหม่แถวลำลูกกา
อ่า โอ้สมัยนั้นไปไปจำไปอยู่กรุงเทพพุ่นบ่ปู
โอ้ยสิบห้ามื้อไปเที่ยนึงเนาะ
ปูปูบวชจากพรรษาล่ะครับเนี่ย
บวชขั้นไรเหมือนกับเทิงธรรมยุทธ์ก็หลายอยู่แล้ว
โอ้หลายพรรษา
อืม
มีศึกออกไปนะบ่ปู
โอ้บาทเฮียปีสามแปดเด้อ
โอ้
ปีสามแปดแล้วบัดนี้มามาบวชบวชน้ำหลวงปู่คงนี่ปีสี่หนึ่ง
อืม ครับผม
บวชมาทั้งนี่
อืม
ดีก่อนเนาะหัวว่ามันเดี้ยงคือกันเหรอเว้ย
เอาพี่น้อง
<laughs> แถวลำลูกกา
นะครับเหล็กอยู่ไหนี่แหละปูว่าเอาไปไว้ในกุฏพี่น้องเอาเงินใส่นี่แหละคนไปลักปูกันเลยว่าเอาบ่ต้องเข้าไปได้อพี่น้องเด้อปูว่าเอาไว้อยู่ข้างนอกแล้วนี่มาโจกเอารถนี่อืมนะครับหาเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมท่านผู้ชมนะครับนี่ไหนี่
มันก็หังก็ได้ยิบยิบเจ็ดนี่ละอันปีสี่หนึ่ง
<laughs> ครับ
ค่ะ
งานปีสี่หนึ่ง
เอา หาลอตเตอรี่หาหยิบจับสลากกินแบ่งและพี่น้องเด้องวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู่บึงกาฬนะพี่น้องเนาะปู่กับยุกุฏิเก่าปูนี่แหละหาโชคหาหมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์สามตัวตรงๆนะครับแต่ว่าปูเอาปูคือบ่ได้หนึ่งห้าศูนย์
บ่มีเลย
บ่มีบ่ปู
อืม
ก็ได้แต่ห้าศูนย์เก้าห้าบ่เอาบ่ปู
บ่มี
เก้าห้าโยมบ่ได้ซื้อมาให้บ่
อืม
ห้าศูนย์กับเก้าห้าพี่น้องหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่หรือผู้ใดมักหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ตัดเอานะปูเนาะ
แม่น
ตัดเอาเดี๋ยวไกลๆจะมาถามปูอันนี้ก็ปูก็ว่าฝันปูหาเจ็ดแปดพี่น้องถือถือกบมาหาโต
นี่ละ ศรัทธาคือความเชื่อหาจะเราให้โชคเฮาเด้
จะบอกจะบอกอายุเท่าหวดนี่บ่ปูอายุห้าสิบ
ค่ะปู่
เอ่อหม่อมนั่นว่าอายุห้าสิบเจ็ดแล้ว
เจ็ด อืม
บ่หม่อมนั่นก็ฝันเห็นเราเด้
อืม
หม่อมนั่นฝันว่าเราดึกเกือบ
อืม
ดึกเกือบลงไปทางล่างพุ่น
พระมาอยู่ไหมน่ะพระที่นิมนต์เพิ่นมาน่ะ
เออ เออที่เห็นเราขับรถนี่
อืม อืม
หม่อมมันก็ฝันแม่นเด้ว่าเราถึกศูนย์หกเด้คนถือเหมือนบ้านเด้
อืม อืม อืม
แต่ว่าหลวงปู่ให้สี่เก้าสี่
อืม
ไม่ออกอยู่ศาลา
เอาคือบอกบอกผมคือมาหาไอ้โค้งสุดท้ายอยู่ใจปันให้ผมอีกตัวหนึ่ง
มันบ่นิ่งอะนะ
<laughs>
<laughs> ต่องวดก็ให้แม่นบ่ล่ะสี่สี่เก้า
เออ เออ
บัดมื้อสุดท้ายมาให้สี่เก้าสี่
เอาพันให้ผมพันให้ตัวหนึ่งนะปูเนาะใจบ่นิ่ง
เออ อันนี้บ่บัดนี้นิ่งแล้วนี่
นิ่งแมันบ่ปู
นิ่งแล้วนี่มึงจะนิ่งแล้วนี่
แมนบ่ อ่านิ่งแล้ว
เออ
เอานะพี่น้องนะนี่ละเดี๋ยวจังมาหาปูพุ่นละใกล้ๆมือ นะครับท่านผู้ชมจะเป็นจังใดนะพี่น้องมีงวดเข้างวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อมักกะจังไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่บ่มักกะเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะเออบ่าวเฒ่ากะต่างมาเยี่ยมมายามปู่พี่น้องเคยมาหาปู่กับมาหาคือเก่าล่ะพี่น้องมาถามไทยนะครับผมแคปหน้าจอครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับผมพ้อกันคลิปหน้า
เอาโชคหมานโชคหมานโชคโชคโชค
สาธุครับผม
สา ธุค่ะขอให้โชค